ไปครับ ข้อ32อ่านโจทย์
จากรูปขนาดของ x ใส่หมวกบวก y ใส่
<laughs> มุม x มุม
มุม x มุม
y
y เท่ากับข้อใด
หาความเชื่อมโยงก่อน เห็น y ป่ะ อันนี้ x อยู่นี่นะดูที่นี่กัน สามเหลี่ยมข้างล่าง ใช่ไหม52 y แล้วหามุมนี้ นี่มุมยอดของสามเหลี่ยม มุมยอดของสามเหลี่ยมตรงข้ามกับมุมอะไรที่มันมีเลข เห็นป่ะ เห็นความเชื่อมโยงไหม มุมยอดอะมุมยอดของสามเหลี่ยมอะตรงข้ามกับมุมอะไร
89
มุมนี้ตรงข้ามกันใช่ไหมเส้นตรงสองเส้นตัดกันมุมนี้เท่าไหร่ มุมยอดเขียนเลย เดี๋ยวลืม มุมภายในสามเหลี่ยมรวมกันได้
180
อันนี้52อันนี้89มุม y มุม y หายได้ไหมหาเลย มุม y ลบแล้วได้เท่าไหร่มุม y ได้39มุม y เป็นมุมแย้งกับมุมไหนครับ
39
มุม y เนี่ย มุม y เป็นมุมแย้งกับมุมไหน เห็นไหม
89
ไม่ใช่ มันจะเป็นเป็ก
x x
ไม่ใช่ x ดูดีๆ เส้นขนานคือเส้นไหน นี่นะ ถูกไหมมุมไหนเขียนเลขหนึ่งสิ นั่นแหละ มุมที่หนึ่งเนี่ยคือ 39 แล้วเห็นเนี่ย เส้นตรงนี้ไหม มีมุมเนี่ย ที่ถูกแบ่งอ่ะ1 2 3คือมุม1มุม x แล้วก็89รวมกันได้เท่าไหร่ ถ้าเส้นตรงเนี่ย รวมกันได้เท่าไหร่
52
เฮ้ย เส้นตรงรวมกันได้เท่าไหร่ ยังไม่ได้คิด ถามว่าเส้นตรงรวมกันได้เท่าไหร่
180
ได้180ปุ๊บ มุมหนึ่งได้เท่าไหร่39แล้วหามุม x ซิได้เท่าไหร่ หาวิธีเดียวกับหาสามเหลี่ยมเลยลูก ได้เท่าไหร่ลูก
52
12คำถามก็ถามว่าอะไร
x บวก y เท่ากับเท่าใด
อ้าว x เท่าไหร่อ้าว x เท่าไหร่ เขียนนะ
52
x 52 y เท่าไหร่
39
ดูซิได้คำตอบเท่าไหร่ครับ